ไปนี้ เด็กหญิงพรปรัชญานิตอิน
นะครับ มองกล้องครับ1 2 3อีกทีนะยิ้มหน่อยค่ะ1 2 3นะครับ
เด็กชายปณิธานทรัพย์บุญธรรม
ข้างหน้านะครับข้างหน้าโต๊ะเลยโอเค
เออหน้าตรงนั้นเลยลูก
หันตรงครับหันตรงมองกล้องนะยิ้มครับ1
มองตรง
2 3ทีนะยิ้มหน่อย1
ยิ้มหน่อย
2 3ดีครับ
เด็กหญิงไอรดาซื่อสัตย์
ดูกล้องนะครับ หันตรงยืนตรงเลยค่ะ ยิ้มไว้1 2 3อีกทีนะ1 2 3โอเคครับ
เด็กหญิงสุทธิชาคุมมิน
นี่เลยครับ โอเค ยิ้มนะครับ1 2 3อีกทีนะ1 2 3โอเคครับ
เด็กหญิงนรินทร์รัตน์แจ่มเชื้อ
นะ นี่นะครับ1 2 3ยิ้มหน่อย1 2 3โอเคครับ
เด็กหญิงภัทราพรดาวภูเขียว
โอเคมองตรงนะคะ1 2ทีค่ะ โอเคครับอย่างนี้เลย